แล้วก็บ่อยากเข้ามา ถ้าตำรวจบ่ซื้อมานี่
เขาเด้อกินเขาเด้
แม่น
โอ
อ
ลุงอาจนี่แหละ
้
อืม
ฮะ
ลุงอาจเออลุงอาจผากเนาะ
ลุงว่า
ลุงอาจหาคือ
อืม
ลุงอาจเลี้ยงใช่ไหมนี่
ลุงอาจเรียกบ่ โอ้ ลุงอาจสุดเท่าไหร่เพิ่นซื้อนี่
จักอำเภอ
คือว่าจะกินลาบซีดเนาะ เฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วกิน เฮ็ด ฝนตก คือเก่าพี่น้องไงมื้อนี้กันเนาะ โอ้ยังโต๊ะ
ต้มตลาดนะ ต้มทำไมนี่นี่
โต๊ะ <laughs>
นี่แบบมันติดเลยนะ
มีอยู่ม่อมน้ำไม้คือเก่ามีตู้นี่เนาะ
แม่ มันน่าเกลียด
เอ อ ฝนตกฝนดิน พี่น้องกันเนาะ กินหน่อไม้น้ำมัน คือเก่าเนาะ อันนี้ก็เรากำลังเตรียม คุมไฟใส่พี่น้องเลย มามาตู้ระวังโลระวัง ตกเด้อ อืม โอ้โอ้ โดย โดย ไอ้ที่ทางมายาวไปหาลูกเรามานั่นนะพี่น้อง อืม ต้มหน่อไม้น้ำมันครับ
อะไรบ้าง
พอดี หน่อไม้อันพะว่านบ่นี่ อืม
ทำไมจะนั่น
โอ้ ครับเป่าใส่บาดนี้เอ๊บ
อยากฟัง
อ่าเอ้าคือ อ๋อเพิ่นปอกเฮ็ดสิเนาะ <coughs> ร้อยตัว
ปอกเลย ตำให้มันจืดเลยให้ใส่น้ำพริกเป็นนัวใส่เป็นนัวก็เลย
น้ำแก้วบัดนี้ ฝนตกจั่งซี้ตะกี้นี่เป็นเป็นคิดเห็นอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ยทางบ่ยาว อ่าไปไล่ติดแตนเนาะ ไปตีตั๊กแตนตะกี้
อืม
แต่ว่าทุกมื้อนี้เนี่ยมันบ่มีแล้วเนาะ
อุ้ยเขาเอาคู่มือ
เออ
มันไม่พอได้
เออๆๆ
มันก็ดัก
มันก็เบิดแล้วเนาะ
มันจะเข้าตลาดหมด
เออ ไผสิเก็บพื้นใหญ่มาแต่ไสนี่
ก็ยังผันยังพรนี่เก็บ
อื
เก็บแต่เหิงเลยก็มันหมด
ม อืม
แต่เฮือนนี่ยังไม่ทันลุกเฮือนลุกเลย
เรา
ไม่ได้ไปเก็บเลย
โดยตุ
หมด ทำแดดให้ไปเอาไม้เอ๊ะ
กินข้าวยังไงตอนเช้านี่
เป็น หน่อไม้ต้ม ให้ลูกหลานให้กูนายช้างให้กิน
บ่ได้เป็นกระเพาะบ่เจ้า
เป็น บ่ได้นอนเลย
บ่ได้นอน
บ่หลับนอนบ่หลับเลย
<laughs> กิน คือกิน กินดีได้ซะ
ฉันกินดีฉันนอนหลับฉันกิน
บ่กินดีแท้หน่อไม้น่ะเนาะ
บ่กินเลยนะมันกินอะไรแบบนี้เลยเลย
มันบ่มีแนวกินติ อ
บ่พือโตบ่ทันที่ยังกินกินก็
ม
กินบ้าง
บ่กินก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่กินยากนอน
บ่กินบ่อยากข้าวแหล้ว
แม่น ใจบ่ขาดยากนอน
อื้อหือ
ก็เบิ่งละใบสะดวกแม่บ่สะดวกนะสะดวกก็ ตีขันกระตางอันนี้บ่สะดวก
โดย
นอนนอนก็ จึงจะแจ้งเพิ่นเลยจังหลับ
โดย
แจ้งอาด้วยกันดู
น้องพันธุ์เฮ็ดหยังน้องพันธุ์ ฮะ
แจ้งกินช่างประธานหาสิบเอ็ดโมงกินเมื่อกี้นี้นี่คือ สองโมง สิบสองโมงเจ้อ
สิบสองโมงเลยนะตู้เอ้ย
เออไปจักเทศกัน
บ่จักทีบ
มาแทงว่า แม่น
อ้าว ได้วางฉันบ่จักทีบปาน
จักเทศ ว่ายังเช้าอยู่
มันฝนตกเลยพี่น้องมันคือเช้าได้เนาะที่จริงมันเที่ยง
เออ แตงเด้อเอ้ยจะนั่นแตงให้อายกินเจ้
มันบ่ายโมงแล้วเลยนี่
เออเออ แตงให้เพิ่นกินเจ้ลูก จัก ถ้าให้แจงหัน ยันคำบนแล้วเนาะ ถ้าให้มันแจง
โดย บ่ายโมงแล้วตู้เอ้ย้
โอ ย
เพิ่น
ให้อายกินข้าวใช่หรือว่าเป็นฟังกินแต่เช้า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จ้า
ครับพอตะ ฝนตกลินๆพี่น้องเนาะ ครับ ครับขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ครับ เออ โอ้
นี่คนก็เลย
ฮะ
นี่คนก็
มาดีผลด้วยกันได้หอกกันนะ
ลบก่อน ลบก่อนไงลบลบลบ นี่อะไร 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 เอาไปตั้งแต่ก่อน ไอ้ไม่ไป
เออ
ไม่ได้อ่ะ ได้
เออ
ได้
เพื่อจะได้แต่ละมุมเนาะ เพื่อจะได้แต่ละมุมเพื่อจะได้ตัดแต่ละมุมพี่น้องเลย
มันยากเลยมันอะไร
ยากเลย
คือว่าวางใส่วางใส่คือมือเศร้า ง่าย
โดย
วางใส่แรกแรกมันง่ายเลย อันนี้ก็ตัดตัดตัดมุม
เป๊ะเลยปะ
แทกใส่
ปานมาแทกใส่พี่น้องเลย แทกกระแทกใส่ดีป่ะ
ใส่ใส่ดี
<laughs> โอ้ยมาอยู่นี่เราจะเป็นเดือนแล้วชิบเจ้าเนาะ
สิบหกมือนี่แหละ
สิบหกมือเลย
เลย
บ้า อยู่ไปเรื่อยๆพี่น้องเลย ฝนตกลิ้นแล้วเบิดมือแล้วมื้อนี้เนาะ
มาที่กันนะครับ มัน
ยามมันมือเบิดเว้นแล้วมื้อนี้
มันมันตั้ง
กำออกไปแล้วบ่อยากเข้ามาแล้วพี่น้องเลยเนาะ ทางมันเปื้อนแบบนี้
นอนอยู่ข้างในก็ได้ได้ป่ะ
ฮะ
นอนอยู่ข้างในก็ได้
คือเมานี่บ่
เออ
ได้อยู่แต่ปัญหามันบ่มีสัญญาณ เราบ่อยู่อยู่นะ อ่ามันมีสัญญาณเนาะก็สินอนนำอยู่ แบบนี้แหละมันก็ ฝนตก
ว่าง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 
คำเข้ามาแล้วบ่อยาก ออก แล้วก็ ออกไปแล้วก็บ่อยากเข้ามา ถ้าถ้าอะไรเขาออกไปแล้วก็บ่อยากเข้ามาอีกแล้วบัดนี้
เลย
ทางได้พี่น้องเลย ทางมันสุดโหดเลยได้พี่น้องเลย ทางเปื้อน
โน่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 เป็นก็
เที่ยวออกเที่ยวเข้านะพอแห้ง ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นข้างใน เนาะ ข้างในโอ้เพิ่น กันมานี่แล้วนี่พี่น้องกันเนาะ กันแล้วแล้วนี่ ใกล้สิแล้วแล้ว อ๊บ โอ้ กินข้าวว่ะ กินข้าว
มีเข้าได้
จากโมงไหนเลย
ลงมาบนลูกเลย
สิบสอง สิบสองโมง
จะโรยจะโรย
จะเลย
โอ้ยโอ้ย
เออจะเลย
จะโรย
สิบสองโมงแหละ
นั่น
โอ้ย
สิบสองโมงในเวลาจะด้วย
เขาก็ยังอิ่มอยู่
สิบสามโมง สองโมง
จะโดยจะโดยบ่ยาวจะโดยนำกันจะนะ
บ่เป็นไรเขากินได้กันไหม
ไปเป็นแล้ว
กินใช้กินพูดบ่
โดย
กินกินข้าวบ่
ลงลง
โดย
เข้ากันเถินเออเด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเขากินเลย
เรื่องอะไรเกิดมันห้า
ไปไป
ขอพันเตรียม
ไปกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนพี่น้องเลย
บ่พันให้มันบ่มีหมองอยู่เลย
พักพักเที่ยงก่อนจักหน่อยเหยียดแข้งเหยียดขา เข่าลงแข้งลงขาและสองขาอ่อนต้อนพี่น้องกันเนาะ เอากะ อ่าฝนตกลิ้น เนาะ พี่น้องเลยพระราชมือโล้น ทาง เที่ยวมีแต่ขีดเปื้อนปันมีแต่ขี้ตมพี่น้องกันเนาะ เอาเท่าสมบัติเด้
น้ำเบาเด้
ฮะ
ลงกินน้ำกัน
กินกินกินมีได้กินนะ
ทางลุงคุณศิลามาให้
ลุงหนวดบ่ พักวิ่งหนวดเนาะมีคนละ เออ กินกิน
กินคือบ่เห็นลงจ้ะ
เออก็สิลงนี่แหละไป เอ๊บ โอ้ สีเสื้องัวบ่ กินลาบงัวเป็นยังจังบาท
ยุดกันแล้วเอิญถามไหม
ฮะ
แม่เอิญแล้วยุดยุดกินเอิญถาม
เราคิดว่าเอิญจะเล่าบ่ กินข้าวกินข้าวพี่น้องกันเนาะ เอา พี่น้องเลย บ่ มันยังบ่สบายบ่นะ
ลิ้นน้ำมา
อืม บุกห้องก่อนพี่น้องเลยบุกเพื่อนนี่ก่อน มีห้องสาวๆพี่น้องเลยเนาะอันนี้ ห้องไฟตัวนี้
ลาพร
เจ้าเลย
นี่เลย
ตัวนี้เลย
มุงก็บ่มีพี่ยังก็บ่มี
เจ้าบ่ได้มีมุ้งบ่
บ่มี
เอาเจ้าบ่ได้นอนใกล้กันบ่
บ่ได้
นอนใกล้กันกันบ่ได้นอนใกล้กันบ่ได้บ่
ยัน
สกมวย <laughs> นอนใกล้กันแล้วได้ได้ นอนใกล้กันแล้วบางมวยบ่
คอยนี่ระวังมวย
มาหลับอี
เรานอนแล้วแบบเอาขาเอาไว้คอยแบบฟันแล้วก็เอามือพาดใช้หน้าเลย
บ่ยังไงเรานอนเรานอนควง
โดย
นอนมากาย อืม
มาบัดยังมามา
กินกินกินหน่อยเนาะ
เอามา
อันนี้ห้องไผชาตัวนี้
ห้องไม่ตู้
ห้องมีตู้บ่
โดย
โอ้
บ่พันมา
อ่าอ่า
เข้ามาเข้ามา
มานั่งพัน
โดยกินรส
กินไหม
ยังมายังจะมา
จ้า
อะไรจ้า
จ้าด้วยจ้าด้วยเนาะ
จะโรยจะโรย
น้าบ่าวได้กินไหม
บอลน้ำเมางดงดกินชิ้น งดกินสัตว์ไงพี่น้องเลยเนาะ กินข้าวกินข้าวนำกัน
เช้านี้ก็เฮ็ดกระเต็ดเฮ็ดจักว่าเฮ็ดฮูลิงเพื่อว่าเฮ็ดฮูลิงเฮ็ดกาแฟ
แซ่บบ่
เรื่องพี่น้องเราอยู่ฟังกันเลย
สั่งงอนงาม
ทำได้ช้างลูกเอ้ยเคยกินมาเพิ่นว่าเคยกินเพิ่น
อยู่นิ่งบ่บ่นิ่ง ครับ
แซ่บ <laughs>
กินข้าวได้พี่น้องเด้อ
เฮ็ดกาแฟได้ลูกเอ้ย
แซ่บเนาะ
ฝุ่นเต็มตาทุกคนครับ
อืมมาเด้อพี่น้องเลยเนาะ
กินข้าวเที่ยง
ตาหนวดบ่ซื้อมานี่
เขาเด้อกินข้าวเด้
โดย
โอ
อ
โรงงานนี่แหละ
้ฮะ
อ่าเออทุกงานผักเนาะ
ลุงอา
โรงงานหาคือ
อืม
ทุกงานเลี้ยงทั้งหมดนี่
ลุงอาจเรียกบ่โอ้ลุงอาจสุดเท่าไรเพิ่นซื้อนี่
จากอำเภอ
คือว่าจะกินลาบซีดเนาะเฮ็ดงานเมื่อยๆแล้วกินอ่า
เจริญอาหาร
เจริญนะอันแบบกินข้าวแซ่บนะพี่น้องเนาะอ่ากะ
ยังกินทีหนึ่งเนาะ
เพราะว่ามื้อเช้านี่น่ะแยกวงกันได้ซุมเฮานะบ่กินข้าวนำกันนะเครียดให้กัน
เป็นยังนะ
หึเครียดให้กันซื่อนะ
ใช่เอื้อยพรว่าจะกินตำปลาหมึก <laughs> ก็ยังมาเอียบ
อืม
อย่าอย่าตา
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มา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 พี่น้องกันเนาะ
เขียดโซ่กินโซ่ปัดตัวเองกินข้าวกับบันนี้บันได
อืม
ดูดูกันนะ
ครับ
เอาแล้วไปกินเปลือกมะนาวอ่ะนะ
ฮะ
บ่หรอกยังกินไปทีบหรอกอืม
กินตอนที่นอนนะ
กินไปทีบหรอกเพิ่นนะ
เชียง
จักสิแม่นสุดเท่าใดพี่น้องเนาะหากลาบเรานี่แซ่บอยู่ตามเรากินนะ
แซ่บเบอร์แซ่บบนในเมืองเนาะ
แม่นแต่ว่ามันสิบ่มีแบบอิหยังเครื่องในเรานะเราว่าบ่มักปานใดเราไปกินนะ
มีข้างในบ่
แม่นมันบ่มีแบบพวกผักขี้ริ้วบ่มีญ้อนะเนาะมันมีสัญญาณแล้วเนาะจั่งเข้าไปหั้นเด้อเนาะ
ที่เขา
แม่นบ่
โดย
มีจักขีดน้องฮะ
ฮอดมีฮอดบ่มีเลย
โทรศัพท์เอื้อยพรนั่นไหม
โทรศัพท์ไอพรน่ะมีโทรศัพท์เจ้าน่ะบ่มีบ่
โอ้ย
บ้าโทรศัพท์น้องพรสิใช้รุ่นใดเดี๋ยวนี้
แม่แม่
มีสัญญาณดีเถอะเนาะ
อ่าของเรานี่ก็บ่มีกันนี่คือว่าซื้อมาซื้อมาแต่พลานนี่นะโทรศัพท์ของน้องพรก็ได้คือว่าเนี่ยมันลึงเนาะ
ลืมบอลเนาะ
ลึงบอลเลยเฮ็ดแล้วอันนี้แล้วก็แม่นทาสีมื้อใด
แปลงยัง
เข้าผาแล้วกันบ่
แปลงยังบ่มาเที่ยวชาติที่วงกบนะก่อนมุง
อืมฝนตกทาบ่ได้อีกมื้อนี้และ
แม่นละแต่ตัวไหนให้กันได้อะ
มัน มันสิมันสิมาเยอะมายีดติ
บ่อยู่ในได้อยู่คันอยู่ใน
อืม
วงกบใหญ่เลย
อืมๆๆ
ก็แล้วแต่เบิ่งก่อนว่าคันมันแล้วไว้ก็สิได้ท่าอยู่
อืมๆธรรมดาอยู่พี่น้องเนาะเฮ็ด ไปเรื่อยๆถือว่าไวอยู่พี่น้องเราเฮ็ดเนาะได้จักมาอยู่พี่สิบ สิบหกมื้อสิบเจ็ดมื้อแล้วเนาะได้อย่างแน่แล้วคำเว้านะคือว่าฮิ
นี่ว่าไหม มันเข่า
เดี๋ยวจะดอย
คำเดียวนะ
แต่จะโดนอย่างเดียว
โอ้
แปลงได้ครับ
เนี่ย
เนาะ
บ่ได้จะคำเลยอันนี้
บ่ได้คำเลยอืม
กับสะเงียดสะเงียด
สะเงียดหนาวอ่าอาเดียงอาเดียงกระปูเนาะ
นั่น
อาเดียงตะเลียนี่งัวตะแกงนี่ควาย
ทับกันเลย ทับกัน
ตรีหันข่อย
ทับกัน
เอาซับกันบ่
ตะแกงหันงัว
อันนี้ลาบยังนี่
จักแล้วจักแหละแบบตะแกงจักหลับตะแกง
นั่นมันตะแกรง
ลาบตะแกงบ่
หลับ
อ๋
ตะแกรง
ตะแกงหลับตะแกง
อ รอนี่ว่างเลยรอนี่ รอรอ
ไม่
คน
ไม่
ไม่
ไม่อ๋อ
ไม่พิรมพร
ไม่
บ่งามเด้
บ่งามแต่ไม่
ไป
ขี้เล
อืม
ไปแต่หม่องแต่ละบ่อนนี่ บ่คือกันได้พี่น้องเนาะ
อืม
อ่า
บ่งามกับขี้เล
โดยฮะน้องพันธุ์ว่ามีสัญญาณเบิ่งคลิปมาเฉย โอ้ยเนาะเบิ่งเจ้าของบ่
เครื่องเขาเบิ่งได้ ถ้ามีโทรศัพท์ก็ยังบ่ได้
เออแสดงว่ามันมันเรื่องสัญญาณอยู่หม้องหั้นเนาะคักๆๆๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือเป็นจุดเนาะ
มีเป็นจุดเป็นจุดยากเลยสิหม้องใดสิได้สัญญาณนี่
มีมีบ่ต้องหามครับ
แม่น
ตอนนี้เดินอยู่ไปนั่งลิ้นมันอยู่เนาะ
มี มีมีหม้องผู้น้องผู้สาวนอนอยู่
บ่งเสียหมูหั่นเนาะ
แม่นหม้อง
ขึ้นไปไปเสียหมูแล้ว
หม้องหัวแตกก็แล้ว
อืม
ข้าวแต่แซ่บเนาะ <coughs> ได้ยินเสียงเจ้าของอยู่บ่พระ
อืม
ปล่อยเอา <coughs> ปล่อยมาให้ลิ้นดีกว่าน้องพันธุ์
ฮะ
ปล่อยมาให้ลิ้นดีกว่า
<laughs> มันสัญญาณบ่แห้งเด้
บ่แห้งเบิ่งนี่คลิปแตกครบอยู่
อืม
อ่ะมันขาดเคินได้เบานะเบา
มันขาดเคิน
มันขาดเขินนี่ขาดเขิน
เอ้ยฝนตกแต่ว่าเอ้าเนาะ
มา
เป็นได้ได <laughs> ของเราบ่าวคือว่าขึ้นกี่นี่พอได้เนาะของเราบ่ได้เลยกากบาทเลยอย่างนี้ นอกสเปรย์เลยของเขานะ
คือกัน บริเป็นถึงเดือนได้บริกินโทรศัพท์
โดย
มีโทรศัพท์อย่างเงี้ยว่ามันคิดอื่นเนาะ
โดย
มันขึ้นมามามากนอน
<laughs> เอากินข้าวพัก ผ่อนจนเด้อ อ่า
ได้ได้
ยันแข้งยันขาก็จังหน่อยเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสั่ง
หมดแล้ว หมดภาพไปแล้วนะบัดนี้ วิทย์มาน้ำเห็นหลังคาแล้วแล้วมันห่มได้
อืม โอ้เสียง อัน
ทั้งสองกระปู
เสียงตกตะปูเสียงสร้างงดงามนะต่ำต่ำอยู่ คักกะดีเนาะ
บริยุทธ์บริเศร้าสร้างกันเลย
อืม บ่หยุดบ่ได้เซาพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฝนตกกระแขงน้ำแกงกระลุย
มา
มาไปโดดน้ำปะ
เฮาพี่เฮาพี่ตัวนั้นคำนั้นนะ <laughs> ของเฮาพี่ต้องใส่คำนั้นนะ <laughs> ฝนตกกลางเนี่ยน้ำมาเนี่ยอย่างก็ลุยบุกมาพี่น้องเอ้ยล่มพุกล่มภาพพี่น้องเอ้ยมากินนี่เนาะ อ่า
กินน้ำแล้วมัน
ปลาน้องพันธุ์ปะ มากินตำกระปุ้นเด้อ
ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นที่ไหน
อันยืนน้องพรปะใช่ปะ กินปะ เออหมอกสากแบตอยู่นี่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้บ่โทรศัพท์บริมาใหม่นะ
บ่
เครื่องเก่าจะบ่เอาก็มันตาย
โดย ก็มันแปลง
อืม
แปลงขึ้น
เบิ่ง เปอร์เซ็นต์น่ะเจ้ารอสากเลย
เลย
แล้วสิมาเอา ไปบ่ไปกินกับปลาปุ้นไปบ่ ครับ อ้าว
หน้าหนามนี่เลย
โอ้มันเดือบ่ ป้องรุ่นเลยลงพันนี่ จนลึบเบิดแหละ
อะไร
อันนั้นน่ะปุ่มมันน่ะ
อะไร
ตั้งโต๊ะน่ะ ปุ่มมันจนรุดเบิด ทนได้เพียงดูนี่นะ ราคาห้าแสน ป้าพี่น้องเลยเนาะกะอัปเดตอย่างพี่น้องเบิ่งนำกันเป็นระยะระยะเนาะ
ไปผ่านเราไปตำข้าวปุ้นบ่
แม่นๆมาเด้อมากินเด้อ
ขอบ่อยากซื้อ
ฮะ
อืมอิ่มแล้ว
นี่แหละ
อิ่มแล้ว
ระบ่าวซื้อมาเอง เห็นบ่
อิ่มแล้ว
ฮะ
กินกินข้าวกินนี่ที่เย็นนะ
แต่ว่าบ่ชวนเด้อ เอาพี่น้องเนาะ แต่สำหรับคลิปนี้ผมยาวก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณนี่ล่ะ ยินดีมีแฮงเบิดกุศลทุกคนเนาะไปก่อนพี่น้องเอ้ย